มาพี่น้อง ขอย่านตกกระแสเขาเลย อยากลองเฮ็ด บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่หอนไม้ โอ้ย จะเป็นเจียวเขาบ่น้ อย่านตกกระแส น้ำนี่เป็นน้ำเปล่าน้ำ น้ำสะอาดผสมกับน้ำส้มสายชูด้วยจ้ะพี่น้อง เพิ่นว่าเฮ็ดเป็นเกลียวที่จริงเพิ่นต้องให้เอาไม้เสียบหม้องนี้นะแต่ข่อยบ่เสียบ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆ หมุนไปตามข่อยเฮ็ดนั่นล่ะ แต่ว่าในอันคลิปมันเขาเขาเสียบไม้ก่อนเขาจังค่อยมาหมุนมีดหมุนอันนี้หมุน หมุนเกลียวนะแต่ว่าข่อย บ่ได้หมุนหรอก ข่อยหมุนเอาโลดนี่หมุนเอาโลดคือข่อยเฮ็ดนั่นล่ะ ทำเองกินเองเนาะ ไม่ต้องมีวิธีรีตองมาก หมุนไปเรื่อยๆ พอแล้วมันก็จะเป็นเกลียวมั้ง คือปลาดอก ต้องให้มันใหญ่ปานใด อย่าตกกระแส ว่าจะตกกระแส สร้างลูกศิษย์มาแต่ว่าแล้วพี่น้อง ได้เห็ด ก่อนขอปิดก่อน เก็บบักแตงก่อนพี่น้อง เก็บแตงไปกินกับ ไส้กรอก สวนแตง นี่นี่นี่ แตงสวน นี่จ้า นี่จ้า ต้องซองนะพี่น้องคันบ่ซองนี่หาบ่พอ อุ๊ย โอ๊ย โอ้ย แม่เนาะ เดี๋ยวเนาะมัน ตกลงก็เหยียบเลยพี่น้อง เหยียบไปแล้วหน่อยหนึ่ง <laughs> หลุดมือ หลุดมือเหยียบ สองแล้ว พอ พอแล้วพอแล้ว ถือไปถือมาหลุดมือเหยียบเอง แค่นี้